สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาซื้อตัวละครตัวใหม่นะครับ น้องหัวกรวยเนี่ยตัวนี้ ไหนนะ นี่นี่นี่ ขอเรียกว่าน้องหัวกรวยแล้วกัน นี่ อ่ะร้อยซิออร่า ซื้อเลย อ่า น้อง <coughs> เล่นน้องหัวกรวยกันดีกว่า มาละ โรงเรียนอนุบาล แบทแฮม ตัวมันเบี้ยวๆนะเนี่ย เฮ้ยตุ้มตามตุ้มตามอะไรกันอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเห็นนะเห็นนะ โอ๊ยเอ้ยทำไมอ่ะ อ๋องง sorry sorry เล่นไม่เป็น เอาไปก่อนทีนึง เอาไปอีกทีนึง control ไม่ลงห้อง วี ไอ พี ไป เข้าไปเกิดตรงไหนอะทุกคน เฮ้ยอะไรเราเราอะไร เอาก่อนทีนึง เหมือนตัวนี้มันวิ่งช้านะเนี่ยมันวิ่ง สี่จุดสี่จุดสี่ หรือ สี่จุดหก อุ๊ยกดไม่ทัน
Nope.
เอ้ยใครเข้าแขวนธรรมดากัน มันแขวนไว้อยู่ตรงไหนอะเวลาเราทำเนี้ย โรงเรียนอนุบาลหมีน้อยใช่เหรอ เขาว่าไม่น่าใช่นะโรงเรียนอนุบาลหมีน้อยอะ น้อน น้อนหัวกรวย เฮ้ย เหมือนเห็นเหมือนเห็นเฟิงหมิน อืมไม่โดน เอาไปอีกทีหนึ่ง เอาแล้วเราทำอะไรอะเนี่ย เราไปไหน เอาเราพิพากษาเขาไม่ได้เหรอ เอางั้นไม่เป็นไรเอาลงห้องวีไปเลย เอ้ยติดอะไรล่ะ นี่ล้อมรอบไปเลยห้ามใครมาบ้านเฮ้ยตัวเข้ม เอ้า อะไรกันครับเนี่ย เอาตายไปแล้วคนหนึ่ง เอาเอาติดพุ่มหญ้าเฉยเลย อย่าดิ้น นี่เนี่ย ตรงนี้จะเสร็จแล้ววะ เฮ้ยมีคนเหยียบโซ่ผม ไม่เอาไม่ให้ปั่น จองเสาเดิมซะด้วยตายแล้วมั้งนะคนเนี้ย เราต้องใจเย็น เอาข้อเด็ดก่อนเลยละกัน ลงไม้ลงไม้ โอ้มันไม่ถึงอ่ะ เฮ้ยหลุมเหรอ หลุมมาเกิดอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ยทำไมผมฟันไม่โดนนะเนี่ย มาโดนแล้วจังหวะนี้ เฮ้ย ผมเชื่อว่าเขาต้องออกประตูนู้น ต้องโดนแล้ว โหดเกิน เราฟันแม้กระทั่งวิญญาณ เก็บสี่อีสปอร์ต วู้ฮู้ <laughs> เก็บสี่อีสปอร์ตแหละทุกคน นูบคิลเลอร์อะไรเนี่ยด่าผมเฉยเลยไม่ไหวเลย
ใครอยากดูผมสตรีมสดมาดูได้ที่เพจ ORCA นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ